รั่วที่ไหนส่องที่นั่นส่องไปทั่วๆโหเจอง่ายมาก ตรงนู้นก็มี สวัสดีครับ TOM RTG อีกแล้วนะครับผม ตอนนี้นะครับมีของแปลกมาลองนะครับ ก็คือ น้ำยา สารเรืองแสงเช็ครั่วนะครับ Spectroline นะครับ Leak Detection Demo Kit นะครับ เป็นน้ำยาเรืองแสงใส่เข้าไปในระบบแอร์ แล้วรั่วตรงไหนเราก็จะเห็นด้วยแสง ยู วี นะครับผมใช้กับ อาร์ หนึ่งสามสี่ ขวดหนึ่ง เจ็ดจุดห้า มิลลิลิตรนะครับ เจ็ดจุดห้า มิลลิลิตร วิธีใช้ก็คือ ตอนแว็กน้ำยาแอร์แว็กน้ำมันคอมเนี่ยก็คือใส่มันลงไปพร้อมกันเลยนะครับผม แล้ว ถ้ามันรั่วเปิดหลอด ยู วี หลอด black light นะครับ เห็นไหม เห็นเลยรั่วในรถก็เห็นนะเออเห็นง่ายเลยแบบนี้ อ่าใส่ได้ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ที่ใช้น้ำยาแอร์ อาร์ หนึ่งสามสี่ นะรถส่วนใหญ่ก็เป็น หนึ่งสามสี่ หมดแล้วตอนนี้ มีแว่นมาให้ด้วยแว่นสีเหลือง ไม่รู้ในกล้องจะเห็นเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวลอง ปึ๊บ อ๋อมันก็จะตัดแสงสีม่วงออกนะครับ ก็จะเห็นเฉพาะตรงที่มันเรืองแสงขึ้นมาเลย ก็ชัดเจนขึ้นนะครับแล้วแต่ชอบมันได้ทั้งสองแบบอะ แบบนี้กับอ่ะเนี่ย ปึ๊บอืม เวลาเรา เราเช็ค รั่วนะครับ ก็คือจะดูคราบน้ำมันดูอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบางทีอ่ะฝุ่นจับหรือว่าละอองน้ำมันจากตรงอื่นมาโดนเงี้ยมันก็ทำให้เออ สังเกตได้ยาก บางทีอาจจะต้องล้างก่อนแล้วรอรั่วอีกทีนึงนะครับ แต่ถ้าเป็นไอ้น้ำยาตัวเนี้ย ก็คือพอมันรั่วใช่ไหมเราเอาไฟ ยู วี ส่องปุ๊บก็เห็นเป็นเรืองแสงขึ้นมาเลย ทีนี้ก็คือ มันจะมีประโยชน์ถ้าเราใส่ไปก่อนที่มันจะรั่วนะครับ แต่ถ้ามันรั่วแล้วใส่ซ้ำอีกทีก็ มันก็ได้จริงมันก็ได้แหละมันเช็คง่ายขึ้น แต่ว่าเหมือนมันเราก็เสียตังค์สองรอบนะเหมือนเราแว็กน้ำยาสองทีอะนะรถเก๋งใส่ขวดนึง ถ้าเป็นรถตู้มีแอร์สองตอนหน้าหลังเนี้ยก็แนะนำให้ใส่สองขวดนะครับเพราะว่าขวดมันนิดเดียวเองเห็นไหม อ่าน้ำยาเรืองแสงตัวนี้นะครับ มีทั้ง มันก็มีผลิตเต็มไปหมดเลยทั้งของจีนของอเมริกาของจีนมันเป็นคล้ายๆผงผสมนะครับ ความเรืองแสงความสว่างของสารเรืองแสงมันน้อยนะครับ แล้วก็มันเป็นผงเนี่ย กลัวว่ามันจะเป็นการ มันอาจจะมีการตกตะกอนหรืออะไรเงี้ยในระบบแอร์ได้ ซึ่ง ซึ่งก็ไม่ดีแน่ๆถ้าอะไรที่มันมันควรจะเป็นของเหลวมันไม่ควรจะตกตะกอนอ่ะ มันแล้วมันไปตกตะกอนในระบบแอร์เรา มันก็คงมีมีปัญหาแน่ๆแหละครับ ส่วนตัวนี้เป็นของอเมริกานะครับ ก็ยืนยันมาแล้วมี certificate มีอะไรของเขาเรียบร้อยนะครับว่า <coughs> ไม่เป็นแบบนั้นนะครับ แล้วก็เป็นน้ำยาที่ไม่ใช่ผงเป็นตัวน้ำยาเลย แล้วก็ตัวนี้ เขาเรียกว่าอะไรพัฒนามาจากรุ่นที่แล้วมันเขาผลิตมาหลายหลายล็อตหลายรุ่นแล้ว ตัวนี้เป็น ที พี สามแปดสองศูนย์ ความสว่าง ของการเรืองแสงเนี่ยเยอะกว่ารุ่นเดิมนะทำให้สังเกตได้ง่ายขึ้นนะครับผม โอเค แล้วก็ไฟฉายไฟฉาย ยู วี นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ กำลังทรัพย์ของดีมันก็จะสว่าง ตัวตัวแสงอาจจะสว่างก็คือจะทำให้เห็นได้ชัดนะครับ ส่วนของที่ถูกหน่อยก็คือสว่างน้อยหน่อยนะครับก็เนี่ยไอความเรืองแสงเนี่ยน้ำยาแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันให้ความสว่างของสารเรืองแสงไม่เท่ากันยี่ห้อนี้ผมว่าใช้ได้เลยนะ อ่ะถ้าจะถามนะครับ ถามว่าไอ้น้ำยาเนี่ยมันเหมาะกับใครนะครับ หนึ่งเหมาะกับร้านแอร์แน่ๆอยู่แล้วนะครับ ใส่ให้ลูกค้า รถรั่ว รถแอร์รั่ว รถมีปัญหากลับมาเช็คตรวจสอบได้ง่ายนะครับ เหมาะกับร้านแอร์เลยอย่างแรก แล้วก็อย่างที่สองเหมาะกับคนที่ดูแลรถนะครับ คือมันสังเกตได้ง่ายไง คือเรารู้สึกว่ารถมันเริ่มไม่เย็นแล้วเว้ย เกิดอะไรขึ้น ก็ ส่องดูเลยนะครับ ใช้เราอ่าไอไฟฉาย ยู วี ส่องดูเลย รั่วไหมรั่วไหม ไม่เจอก็โอเค อาจจะไม่ใช่ไม่รั่ว หรือถ้ามันรั่วนิดเดียวเราก็เห็นได้ทันที แล้วก็ แก้ไขได้ง่ายนะครับ ถ้ามันรั่วนิดเดียวเนี่ยใส่น้ำยาอุดรอยรั่วไปก็ก็แก้ไขได้แล้ว ก็จบก่อนที่มันจะเป็นรูใหญ่นะครับ ส่วนคนทั่วๆไปที่ไม่ได้สนใจเลยเลยก็ก็ไม่ต้องใช้ครับแล้วรอมันรั่วมันพังแล้วก็ค่อยไปซ่อม อืม ก็ได้ก็แล้วแต่แล้วแต่นะ แต่ถ้าว่าผมว่ามองว่าเหมาะกับใครก็คือเหมาะกับร้านแอร์แล้วก็เหมาะกับคนที่ต้องการดูแลรถแบบ เขาเรียกว่าอะไรซีเรียสนิดนึงนะครับ จริงจังเออจริงจังก็มาดูนะครับผม
ไอราคาไอ้น้ำยาขวดนี้ราคาเห็นอยู่ประมาณ สองร้อยสามสิบถึงสองร้อยห้าสิบ ประมาณนี้นะครับ ก็หาหาซื้อกันได้นะ Tracer Product อ่า มีตัวแทนจำหน่ายในไทยนะครับ ที พี สามแปดสองศูนย์ ใครมีอะไรสงสัยก็มาสอบถามกันได้นะครับ ผมไม่ได้ยังไม่ได้ขายนะ ผมก็เอาใส่รถไปแล้วแหละ ทีนี้ถ้ารั่วอีกก็รู้เลยว่าตรงไหนนะครับ ไม่ต้องเสียเวลางมโขงกันละ
ไม่มีอะไรจะพูดแล้วแค่นี้นะ อืม